ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวัน พุธที่หกพฤษภาคมสองห้าหกสามก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ สิบหกนาฬิกาสองนาทีก็ สำหรับคลิปนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องน้ำผิวดินกันนิดหนึ่ง สำหรับท่านที่ประสบปัญหาเหมือนผม <laughs> ก็หลายพื้นที่น่าจะมาแบบอาการเดียวกันกับผมนะคือถ้า เจาะลงไปในชั้นบาดาลน้ำจะเค็ม เค็มแบบรดผักไม่ได้รดไปแล้วตายเลย ก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยการ ขุดบ่อผิวดินก็บางพื้นที่เขาก็จะเป็นบ่อซีเมนต์แบบนี้ บ่อซีเมนต์ก็คือขุดเป็นบ่อใหญ่ๆเลยลงไปแต่ถ้าจะขุดแบบนั้นก็ มีเหนื่อยแต่ที่จริงเขาก็มีคนที่รับจ้างอยู่นะ อันนี้แล้วแต่ความสามารถคน ก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะไปเจาะ อ่าไม่ใช่ไปเจาะดิไปขุดเป็น พวกบ่อซีเมนต์ก็คือสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ก็คือการเจาะอ่าคล้ายๆบ่อบาดาลนี่แหละแต่ต้องอาศัยอ่า ความกว้างของท่อ คือต้องเป็นพวก อ่าประมาณห้านิ้วอัพอะสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วอะไรประมาณเนี้ยมันถึงจะ พอมีน้ำแบบดูดได้ทีละโอ่งสองโอ่งอะไรประมาณนี้ ก็เราจะเจาะลงไปอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่เมตรสิบห้าเมตรก็คือแล้วแต่พื้นที่ที่จริงก็ไม่ควรที่จะเกินสิบห้าเมตรนะครับเพราะว่าถ้าเกินไปปุ๊บบ่อเราใหญ่อยู่เนี้ยถ้ามีใครทะลึ่งมาแกล้งเราขึ้นมาก็ อ่าได้สวย <laughs> อ่าเพราะว่าการเจาะลงไปเกินสิบห้าเมตรนี่คือต้องอนุญาตเจาะน้ำบาดาล อ่าแต่ถ้าเราจะเจาะ อ่าเป็นบ่อเล็กเนี่ยของผมสามนิ้ว คือช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนมันสามารถที่จะใช้ได้นะมันจะใช้ได้มาจนถึง อ่า กุมภามีนาอ่า คือมีนานี้เริ่มแห้งแล้ว พอเข้าเมษาปุ๊บณตอนนี้มันดูดได้ไม่ถึงครึ่งโอ่งด้วยซ้ำ <laughs> อ่าคือแบบได้น้อยมากดูดได้ประมาณสัก อ่าห้านาทีหกนาที อ่าแล้วก็แห้งแต่ถ้าเข้าช่วง อ่าหน้าฝนมันก็จะแบบดูดขนาดไหนก็ดูดไปเถอะ <laughs> คือมันดูดได้ตลอดครับ คือมันจะมีปัญหาอยู่ช่วงนี้ที่มันแห้งก็มาแก้ไขด้วยการเจาะบ่อที่มันใหญ่กว่าอ่าเราก็มาแก้ไขด้วยการเจาะบ่อที่ใหญ่กว่าเพื่อที่จะ เก็บน้ำได้ในปริมาณที่เยอะกว่าเดิมก็คือบ่อสามนิ้วอ่ะพื้นที่มันแคบใช่ไหมในการเก็บน้ำ เราก็จะมาขยายบ่อเป็นห้านิ้วหรือหกนิ้วแล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากได้แบบไหนอันนี้สำหรับการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะแต่ที่จริงที่ดีที่สุดอะผมว่าเป็นบ่อขุดมือแล้ววางตัว ซีเมนต์ ท่อซีเมนต์ลงไปอันนั้นผมว่าน่าจะ work สุดแล้วแหละ แต่การที่จะลงไปขุดในระยะประมาณห้าเมตรหกเมตรอ่ะมันก็ไม่น่าเท่าไหร่นะมันจะไปหนักอยู่ที่ประมาณสักสิบเมตรอ่ะ <laughs> คือบางทีสิบเมตรขุดไปก็คือน้ำแทบจะไม่ได้เลย มีบางท่านที่คุยกันนะครับ สิบสี่เมตร อ่า เขาขุดลงไป สิบสี่เมตร ผมนี่นับถือใจเขามากเลย <laughs> สิบสี่เมตร แต่บ่อมันแห้งครับ ไม่มีน้ำ อ่า ก็คือบางพื้นที่คือถึงขั้นนั้น สิบสี่เมตร แบบ น้ำคือไม่มีเลยนะ คือแทนที่จะมีน้ำซึมน้ำอะไรมาพอดูดได้ แต่อันนี้ไม่มีเลย ก็ ถ้ามามุกนี้ก็ <laughs> คงต้องไปบาดาลนะ <laughs> อันนี้ผมก็กำลังเจาะอยู่นะ เป็นบ่อขนาดห้านิ้ว อ่า ก็เป็น อ่า ส่วนของมอเตอร์ brushless ที่เอามาใช้เจาะ นี่ ตอนนี้ก็ลงไป สิบสอง เมตร ใช้เวลาอยู่ อ่า วันนี้วันที่สาม อ่า ลงไป สิบสอง เมตร ก็คือหมดเส้นนี้ก็ สิบสอง เมตร คือถึงชั้นดินดานนั่นแหละนะตอนนี้ ก็จะเอาลงไปอยู่ที่ สิบสี่ เมตรกว่า อ่า ประมาณเกือบ สิบห้า เมตร ก็ถ้าเท่าบ่อนี้ บ่อนี้ก็ ใช่ครับ บ่อนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้น สิบสี่ สิบห้า เมตร อ่า ตัวบ่อนี้เป็นบ่อที่ผมเจาะมือนะ แรกว่าจะวิ่งไปบาดาลแต่ มันเข้าหน้าฝนปุ๊บ น้ำมันพอใช้ไง ผมก็เลยใช้เลย อ่า ไม่เรื่องมาก <laughs> ทีนี้พอ ใช้ใช้มาได้ประมาณหนึ่งปีครับ มาถึงณวันนี้ก็แห้งไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นการเจาะด้วยมอเตอร์ brushless เหมือนเดิมนะครับ ใบเจาะขนาดห้านิ้ว นี่ลองดูไซส์ใหญ่มาก ที่แรกว่าอยากได้สักหกนิ้วอ่ะ แต่ กลัวตัวมอเตอร์มันไปไม่ไหวด้วย เพราะว่ามันต้องลงไปลึกด้วยไง ลงไปตั้งสิบสี่ สิบห้าเมตร ก็คาดว่าอีกวันสองวันก็น่าจะเสร็จแหละ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการมาพูดถึงการแก้ไขเรื่องน้ำผิวดิน สำหรับคนที่เจาะบ่อเล็กแล้วน้ำมันไม่พอใช้ก็ต้องมาเป็นบ่อใหญ่